ดีค่ะต้อนรับเข้าสู่ช่องยาหนิงกกอกค่ะ
เนี่ย มันกำลังกำลังออก
เพราะว่าแมงทับพลูเป็นคนถือเอง
ถ้ามีคนถ่ายไว้เนี่ย
เพราะว่าแมงกะบี้น่ะมันมัน
เอ่อ
ฮะ
มันไม่ได้ร่วงไงพี่
อะไร
อืม
เนี่ย
แต่ว่าทับพลูลงจากรถเลยนะ
เห็นไหม
ครับ
ลงจากรถยายดาลงจากรถหรือเปล่า
โอ้
กำลังขึ้น
ยายดาอยู่ในรถ
โอ้
เอออยู่ในรถแต่ว่าแมงแมงทับพลูเนี่ย
พอดี อยู่ในรถ แมงกะพรุนอะเต็มเต็ม
ร่วงลงจากรถ
อ่า
ร่วงเลย
เลย ร่วงลงจากรถ
คลิปไหน
ใช่ครับ
ใครได้คลิป
เออ
โอ้เจ็บหรือเปล่าเจ็บหนักหรือเปล่า
นี่ไง
โอ้ไปโรงพยาบาลแล้ว
นี่ไงนี่ไง
หนักบ่
เออหนักอยู่
นี่ไง
ไปดูซะแล้ว
อ๋อ ไหนไหนไหน
เห็นไหม
นะครับ
ไหนไหน
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี
เรียบร้อย
สวัสดีครับ
ไหน
ลงไปแล้ว
พี่ต้าครับสวัสดีครับ โอ้ยอย่ารู้ไปดูในคลิปผมนะ
อ๋อ
อ๋อ
ฮะ
ใช้ channel ใช้
อ่า
channel ใช้ใช้ channel
อ๋อ
กลางถนนเลย
แล้วก็มณีชนโช
เออ
อ่า
นี่ครับกำลังดู
อ๋อ
อุบัติเหตุที่เกิดขึ้น อ้าว
เห็นไหม
อะไรไปไปนั่งอยู่บนรถ
อ่า
โอ้ย
เห็นไหม
แล้วรถก็ปีนรถใครล่ะ
โอ้เปเจ็บเจ็บเจ็บ
เจ็บเจ็บ
รถผมนี่แหละไปขนให้
แมงทับพลูเจ็บไปแล้วอ่า
อ๋อ
ก็พี่โซคนนี่แหละไป
ใครเกิดอุบัติเหตุ
โอ้นะ
ทั้งตั้มไปขนให้คอยแหน่เพิ่นว่า
อ๋อ
อ๋อ
รถผัดคนผัดคือไปอยู่เด้งเด้งแบบนั้น
ไม่อันนั้นมันเกี่ยวไง
อืม
สายเคเบิล
ไอ้ไอ้เสาสายเคเบิลมันเกี่ยวเกี่ยวกระท่อมไง
บ่ อ๋อ
กระท่อมก็เลยตกรถ
มันก็ลูดเลยลูดคนด้วย
อ๋อ ทุกคนเลย
คนก็นั่งอยู่บนนั้นด้วยใช่ไหม
พลิกปีนทับเลย
มีใครนั่งอยู่บนรถอ่ะครับ
ทับเลยเนาะ
เอ้าก็แมงทับพลูเอ้ยมันทั้งอ่า ป้าหวินป้าอะไรด้วยไอ้อะไรนะ
น้อยผมก็ยังงงอยู่เลย
ป้าท้ายบ้านบ่
ไม่ใช่ไม่ใช่
แล้วเป็นอะไรมากไหมอะ
ก็ไปโรงพยาบาลแล้ว
อ๋อไปโรงพยาบาล
ไปโรงพยาบาล
อืม
อ๋อไปกับแมงทับพลูกับ
แล้วพี่ ถ้ารถถ้ารถสวนมาเนี่ยตายหมด
ไอ้นี่
โอ
กลางทางพอดีกลางถนน
้
อ่าเนี่ยกลางถนนเลยใช่ไหม
เนาะมันมาเลนนี้เลยนะ
อ๋อ
ผมจึงเห็นผมเนี่ยเห็นเต็มตาแล้วผมดูกระจกมองหลังเนาะผมขับรถ
มันพลิก
อ่า
เนาะ
อืม
ให้แมงทับพลูถือโทรศัพท์ให้
อ
มันืแตกไปนี่นะพี่โทรศัพท์พี่แตกเลยนะโอ้ไม่เป็นไรผมบอกอย่างนี้นะ
ม อืม
มันก็เจ็บหมดแล้วแถวนี้เนาะ
อ
เออืมัน
ม
ขาลาก
มันเบากว่าเพื่อนไงมันก็ถือด้วย
อืม
พลิกลงไปนี้แหละผมเห็นโอ้ย
อืม
คือนั่งกันไปแบบเนี้ยนั่งกันไปดีๆอย่างเงี้ย
แมงกะบี้ แมงกะบี้ไม่เป็นไรลุงว่าก็ไม่เป็นไรนะมียาดากับนี่แหละแมงทับ
อ่านั่งกันไปเนี่ยก็ถ่ายกันไปนั่งกันไป
อ๋ออยู่บนรถ
พลู
ยายดากับแมงทับพลูเป็น
อยู่บนรถบนรถนั่งนั่งนั่งกระท่อมด้วย
แมงทับพลูหนักกว่าเพื่อน
อ๋อ
เกาะด้วย อ่าพอขึ้นมาตรงนี้ก็นะ
หกล้อเขาเบรกทันนะถ้าเบรกไม่ทันตาย
อ่า ลงแล้วเนี่ยลงแล้วตรงนี้ลง
ตายหมดโอ้
ลงไปหมด
ย
จะได้จัดงานเดียวอยู่ละ
แล้ว เออลงไปแล้วเนี่ยกิ้งอยู่กิ้ง
เออ อ้าว
กิ้งบนถนนนะ
เออ
เออตกลง
เหตุเกิดเหตุ
หมายถึงว่าลมมันตีเปล่า
ไม่มันเกี่ยว
มันเกี่ยว
มันเกี่ยวสายเคเบิล
อืม
ข้างๆนี่ไงตอนที่ขึ้น ขึ้นมาจากไอ้บ้านย่าอาชีไอ้มันจะมี
อ๋อ หมายถึงว่ามันมีสาย
มีสายเกี่ยวหลังคากระท่อมไง
อืมตรงนี้มันอยู่ที่หน้า
มันก็ล่วงเลยเนี่ยโอ้โหขาลากขาลากไปแล้ว
อยู่ที่หน้าอยู่ที่หน้าบ้านเอ็มเดอร์เลยบอกอยู่ที่หน้าบ้านโอ
ใช่ใช่หน้าบ้านเอ็มเดอร์เลย
้ โอ
เนี่ยก็ล่วง
้
ไม่ได้ดูข้างบนเนาะ
ตรงนั้นพอดี เออไม่ได้ดู
อ๋อ
ไม่ได้ดูข้างบนก็เลย
อืม
อืม
ก็เลยลง
เมื่อคืนเมื่อคืนผมเห็นเมื่อคืน
อืมอืม
เออ
อ
ที่ผมเห็นื
ม
มีคนไปลงคาราโอเกะนี่แหละ
อ๋อ
อ๋อมีมีใช่ไหมครับ
เหมือนเหมือน เห็นชัดเลยอ่ะนะฮะนะมีลุงด้วยรู้สึกจะมี
อ๋อ
อืม
หนุ่มหล่ออีกสองท่านไปร่วมในงานร้องคาราโอเกะด้วยนะเมื่อคืน
อ๋อ ที่ไหนแล้ว
อ๋อ โอ
ผมว่าจะคอ้มเมนต์เลยไม่กล้าคอมเมนต์เลย
ย ช่างตั้มรถเมื่อยเลยบ่ช่างตั้ม
เลยแอบซุ่มดูนะฮะ
หิวข้าวตั้งแต่เช้าบ่ได้กินข้าว โอ้ยเนาะ
หัวใจจบอยู่ปลายตีน
โอ้ยสิแมน้
โอ เป็นเป็นอย่างตาช่วย
นะ
เออเออเอาเอาเอาโอ้ยเนาะแม่นแม่นเออ
แล้วเอา ช่วยอีก
ช่วยอีกอีหลี
หอยลอยมากกระดูกกระเดี่ยวข่อย้โอ้ยไม่น่าเอ้ยว่ะ
โอ แม่นนั่นล่ะ โอ้
เดี๋ยวเป็นคราวเดียว
พลาดเนาะ เออ
ก็แม่นมันอยากไหลนะ แต่แม่นมันไหลเนาะมันไหลๆแต่ทางขึ้นเรือนยาซีเลยมันยังสั้นอยู่อะเนาะ
เออเออ เออแม่น
เออแต่มันนี่บ่ได้สายสายเคเบิลนะมันมีปัญหา
อ๋อแล้วโทรศัพท์เจ้าน่ะบ่ได้คลิปเลยบ่แตกเลยบ่
ได้อยู่คลิปน่ะมันแตกมุนหมด
เออ อ๋อเอา
เพราะว่าข่อยบ่ทันได้ลงอยู่กำลังโหลดอยู่เดี๋ยวนี้
กล้องแตกนะครับ
โอ
ข่อยก็บ่ทันได้โหลดนะโอ้ยถ้าไปสั่งยาไปสั่งได้นะ
้ อื
บ่ได้เฮ็ดคลิปเฮ็ดบ่ได้โหลดได้หยังเลย
ม
ย่า
อืม
ย่า อันนี้เหมือน เอ่อเมื่อเช้ามีคนมาหาย่าเจอยังครับ
เจอแล้ว
อ๋อ
อ๋อคุณป้าไทยบ้านเขาเอากล่องละมุดมาฝาก
ครับ อ๋อละมุด
อืมมาจาก เอฟ ซี อยู่สุโขทัย
ครับ เอฟ ซี มาถามหาเมื่อเช้า
จ้ะ จ้ะเจอกันแล้ว
ผมว่าย่าหนิงอยู่นู่นแหละครับบ้านลุงว่างั้น
เออ เจอกันแล้ว
ครับ
พอดีว่าจะมาหาเขาเขาบอกว่าไอเขาเอาแมงทับพลูไป
โรงพยาบาล
หาหมอไปโรงพยาบาล
ผมก็ให้ตังค์ไปแล้วแหละ
อืมแล้ว โอ้เจ้าให้ตังค์ไปแล้ว
ให้ตังค์ไปค่าเติมน้ำมัน
เออ แล้วไอ้มีกี่คนไปกับทัพพูน่ะ
ไปยายดากับพี่มนา
อ๋อ จ้ะโอ้เนาะขาดแล้วเจ็บนี่แหละค่ะว่า ถึงคราวแล้วเจ็บก็เจ็บ เป็นไปอ่ะนี่นะคะ นี่ค่ะก็เกิดอุบัติเหตุเล็กน้อยเนาะ เกิดอุบัติเหตุเล็กน้อยนะแต่ก็ตกใจกันเนาะป้าสอเนาะก็น่าตกใจ เนาะมันก็น่าตกใจอยู่นะคะเพราะว่าปิ้น เหรอ
สวัสดีครับ
แต่แมงทับพลูอืมใช่ ป้าสอก็ว่าเจ็บเยอะอยู่นะคะค่ะอันคลิปนี้แล้วก็จบคลิปสั้นๆเพียงแค่นี้นะคะเกิดอุบัติเหตุนะคะอ่ากับแมงทับพลูนะคะตอนนี้ไปโรงพยาบาลอยู่ค่ะอ่าขอจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ